สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราได้อดอย V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Ragnarok เดินเวิร์ด Ragnarok เอ็น พี ที ฟรีเทอร์สายฟรีได้ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะ อันนี้ก็บอกตรงว่าวันนี้เนี่ยผมได้เงินสามล้านคืนมาแล้วนะ สาม เอ็ม นะที่เสียไปวันก่อนจากการ ที่ราคาสินค้าในตลาดมันลดลงจาก เออ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ก็เนี่ยย้อนกลับไปสักเล็กน้อยนะ อ่า ตัวนี้จริงๆ สามล้านเนี่ยมันลดลงเพราะว่ามูลค่าของเนี่ยจากตัวที่ลดซื้อเคยซื้อประมาณ เจ็ดแปดพัน ตอนนี้มันเหลือไม่ถึงพันนะ อ่า ไอ้พวกนี้ลดลงทุกอย่างเลย แต่ว่าวันนี้ก็ได้คืนมาแล้วนะ นี่ก็ อันนี้ก็ขายดี อันนี้เป็นของเควกนะ เควกลูกธนูก็วันนี้ขายได้นะ วันนี้ขายของเควกลูกธนูได้ประมาณ สามสี่ ชุดนะ วันนี้ก็ได้เงินมาประมาณ ห้าล้านนะ ห้าล้าน ห้าล้านหลักๆนี่ก็ขายอีลูอย่างเดียว ตอนนี้อีลูผมสามตัวพ่อค้าเนี่ยหมดเลยนะ ผมขายอีลูไปสามร้อย เอ่อ หกร้อยก้อนนะ อีลูใหญ่นะ โอลิก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อน สามตัวเนี่ยแทบจะไม่มีอีลูสักก้อนเลยนะ เหลือก้อนสองก้อนมั้ง ขายดีมาก ไม่รู้มันมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่านะ คนไปตีบวกโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าไปหมดนะ หินธาตุก็ขายดีนะ จากอีลูเนี่ยปรับตัวจากสักสักครึ่งเดือนที่แล้วจากประมาณสัก เอ่อ สองพันห้าร้อย นะ ตอนนี้อีลูเนี่ยก็อยู่ประมาณ หน้าร้านนะ ตอนนั้นจาก สองพันห้าร้อย สองพัน เนี่ย ตอนนี้หน้าร้านเนี่ยเขาขายอยู่ประมาณ แปดพัน ตอนแรกผมขายแบบ ห้าพัน นะ อู้ออกต้นโอ้โหแบบต้นขาดตลาดอีลูตอนนี้ขายดีมาก โอลิก็พอจะได้นะ ขายดี แล้วก็หินธาตุก็ขายดีนะ อ่า ไม่รู้เขามีกิจกรรมอะไร ก็ถือว่าเราได้ทุนคืนแล้วนะ พอที่จะไปหมุนนี่สองล้านเจ็ดนะ จริงๆผมก็ไป ขายทำกำไรรอบนี้ ผมก็ซื้อไอ้นี่เหมาไอ้นี่มานะ เพราะแล้วก็ของพวกเพิ่ม เอส พี ก็ขายดีนะ ช่วงนี้นะ ก็เลยก็ซื้อไอ้นี่มา แต่ว่านี่ยังขายไม่ออกสักอันเลยนะ <laughs> ลองดู แต่นี่มันเป็นน้ำผลไม้ไง มันก็ มันก็ราคาสูงนะ แต่ว่ามันกว่าจะหา หาองุ่นได้นะ แล้วก็อะไรอีกมากมายก็เลยทำให้ ผมไม่มั่นใจว่าองุ่นตัวนี้มัน มันเอาไปเลี้ยงตัวอะไรนะเลี้ยงกระต่ายหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจ เอ๊ะกระต่ายต้องเป็นแครอทสิ มันจะไม่ได้เลี้ยงอะไรนะ ก็ซื้อไปก่อนอาจน่าจะขายได้นะ อันนี้ลงทุนไม่เท่าไหร่นะ ซื้ออันนี้ผมซื้อมาอันละพันนะ อันละพันกี่อัน ผมซื้อมาเกือบหกร้อยอันนะ อันเฉพาะอันนี้ก็หกแสนแล้วมั้ง เออ ไม่รู้จะเจ๊งหรือเปล่านะ โอเค ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราได้เงินคืนแล้วนะ นะ เงินคืนแล้ว นี่นะ นี่ก็เป็นชุด ชุดไอ้นี่อีกนะ ชุด ชุด อันนี้รู้สึกเป็นชุด อ่า ไอ้นี่ขายดีมากเลยนะเนี่ย อันนี้จริงๆมันเป็นส่วนผสมของ เควกลูกธนูนะ สร้างลูกธนูของ Hunter Archer แต่ว่า บางคนมาซื้อเพียวๆร้อยอัน ผมมีประมาณสี่ร้อยอันนะ วันนี้ก็เหลือขายเหลือเท่านี้นะ บางคนก็มาซื้อแปดสิบอัน ผมงง ซื้อไปอันทำอะไร แต่อย่างเงี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย เออ เนี่ยรอบที่แล้วซื้อแปดสิบอันรอบนี้ซื้อเก้าสิบสองอัน เออเนี่ยจะซื้อเป็นร้อยซื้อไปทำอะไรเยอะแยะผมงงกันมันทำลูกธนูได้เหรออันเนี้ยอันนี้มันเป็น quest สร้างลูกธนูนะแต่ว่าไอ้ขนขนเนี่ยที่มัน drop จากอันนี้ drop จาก หนอนเขียวนะไม่รู้เอาไปทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่าต้องรอดูนะโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะก็จะเจอกันใหม่ อี พีหน้านะครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย